เชียร์กันดิ แตกแล้วแตก แตก
เอาแตก
แตก แตก
เอาเอามันแตก
สบายดี สบายดีเข้ามาจากซ่อง Yim Mae สตูดิโอมื้อนี้เฮามีเกมดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือเกมเด้ากระโปกให้มันแตกก่อน กติกาง่ายๆก็คือ ทีมซ้ายทีมซ้ายคันว่าเฮ็ดเวลาเฮ็ดเวลาได้ไวกว่าคือคือเฮ็ดกระโปกให้แตกไวกว่าก็คือหลอดไป
โอ้โหจะมาไหวเตะ
ถ้าฝ่าวผู้ใดอันทีมทีมใดเนาะทีมใดที่ว่า เฮ็ดเวลาช้าที่สุดทีมนั้นจะถือกระแป้งหรือว่าถือชีมินหมอ โดยโดยจะเริ่มจากทีมซ้ายนี่ก่อนหลังจากหันกาทีมผู้หญิง โอเค
โอเค
ไปเบิ่งกันเลย
โอเคไปเลย
เริ่มเริ่มจะเริ่มเริ่มเวลาจากหานาทีเนาะผู้ใดหอดหานาทีก่อนถ้าว่า เฮ็ดคะแนนได้หลายที่สุดก็คือเฮ็ดกระปุกแตกได้หลายที่สุดทีมนั้นจะเป็นทีมชนะไปเลยแล้วก็ทีมผู้ใดแพ้จะถือลงโทษเนาะ มาเบิ่งกันเลย หนึ่งสองสามหักเต็มที่
เอาเลย เอ้า
เวลาไปได้ยี่สิบเอ็ดวินาทีสี่สิบแปดวิเนาะสี่สิบแปดวิเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งฝ่ายยิงว่าสิเฮ็ดได้จักนาทีแต่ไผเป็นคนชนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย
หนึ่งสองสาม
เริ่ม
เริ่มเลย
โอ้ย ไปไป
จะไป
ไป ไป
อย่าพาตัวนี้ก่อน
เออ เอาเลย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  อันนี้คือผลของ คนแพ้แล้วครับ
โอ้
คนแพ้คนแพ้
ตายตายตาย
จะพูด
<laughs>